ทั่วประเทศจีนกำลังเปลี่ยนโฉมมรดกทางธรรมชาติและวัฒนธรรม ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนที่สวยงามมีชีวิตชีวา ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาเยือนในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ช่วยกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจของท้องถิ่นอย่างดี การล่องเรือชมแม่น้ำไห่เหอที่ไหลผ่านนครเทียนจินทางตอนเหนือของจีน ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วยทัศนียภาพยามค่ำคืนอันงดงาม โดยรัฐบาลท้องถิ่นได้ปรับปรุงระบบไฟส่องสว่างอาคาร สองร้อยสิบหก หลัง สะพาน สิบสาม แห่ง และท่าเทียบเรือ เจ็ด แห่งริมแม่น้ำ นอกจากแสงไฟที่สว่างไสวแล้ว นักท่องเที่ยวยังสามารถเพลิดเพลินกับการแสดงงิ้วโบราณ และโชว์อื่นๆได้บนเรือ โดยฤดูร้อนนี้กิจกรรมล่องเรือบนแม่น้ำไห่เหอต้อนรับผู้โดยสารมากกว่า สามแสนสามหมื่น คน ที่เมืองเจ่าจวงมณฑลซันตงทางตะวันออกของจีน สิ่งปลูกสร้างโบราณในเขตเมืองโบราณไทเอ๋อจวง ได้รับการประดับประดาด้วยแสงไฟระยิบระยับ ขณะที่การแสดงต่างๆ เช่น ตีดอกไม้ไฟเหล็กล้อม การเชิดหุ่นเงาและงิ้วปักกิ่ง ล้วนสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเมืองนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้า